สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Lady and Family นะคะ ช่วง Zonta Academy ของสโมสรซอนต้ากรุงเทพหกค่ะ ดิฉันซอนเชียน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมานวิภาอินทรทัศน์ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องรองเท้าผู้ชายและรองเท้าเด็ก วิทยากรรับเชิญของเราก็คือคุณชารี ตั้งจีระวงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัท วี ซี Shoes จำกัด
สวัสดีครับ
อดีตสภาปฏิรูปแห่งชาติ สวัสดีค่ะพี่ชาลีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมคงสงสัยนะคะว่าเรามาคุยกันเรื่องรองเท้า แสดงว่าเท้านั้นมีความสำคัญ เท้าเนี่ยเป็นสิ่งที่รองรับน้ำหนักของเรา เราจะเคลื่อนที่ได้หรือไม่ได้ก็ต้องอาศัยเท้า เพราะฉะนั้นก็ควรจะมีอะไรมารองรับเท้า นั่นก็คือรองเท้า เราก็ได้ผู้เชี่ยวชาญ พี่ชาลีก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรองเท้านะคะ ทีนี้เราจะโฟกัสไปที่รองเท้าผู้ชาย เท้าผู้ชายเนี่ยนะคะ ต่างจากเท้าผู้หญิง หรือว่ามีลักษณะอะไรพิเศษยังไงไหมคะรองเท้าผู้ชาย
คือเท้าผู้ชายเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆโดยธรรมชาติเนี่ยผู้ชายลักษณะของการเดินลักษณะของการออกกำลังกายหรือธรรมชาติของของชีวิตเนี่ย
ค่ะ
จะใช้ชีวิตที่หนักกว่าผู้หญิง เพราะฉะนั้นเท้าผู้ชายเนี่ยมักจะมีความแข็งแรง ความแข็งแรงทำให้ลักษณะเท้าจะต้องบึกบึน
ค่ะ
มีกว้างนะฮะเมื่อเทียบกับรองเท้าผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงจะถูกเลี้ยงตั้งแต่เด็กเลยนะครับประคบประหงมตั้งแต่เด็กเล็ก เพราะนั้นลักษณะเท้าก็จะอ่อนนุ่มแล้วก็แบนนะครับ
มิน่าผู้ชายถึงใส่รองเท้าส้นเตี้ยนะคะผู้หญิงใส่ส้นสูงนะคะแต่จริงๆผู้ชายเนี่ยแข็งแรงกว่าผู้หญิงนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ผู้ชายไม่ใส่ส้นสูง ผู้ชาย
ครับ
ผู้ชายใส่ส้นเตี้ยนะคะ
ครับครับ
ค่ะ ทีนี้รองเท้าผู้ชายเนี่ยอยากให้พี่ชลีช่วยคุยว่ารองเท้าผู้ชายเรามีกี่ประเภทยังไงบ้างอะคะ
ครับ ผมเอาอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราจะมาสนทนากันเรื่องรองเท้าผู้ชาย และก็รองเท้าเด็กผู้ชายนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจในเรื่องของการซื้อรองเท้าเพื่อจะสวมใส่นะครับ
ค่ะ
ผมขอแยกประเภทรองเท้านะครับ ตามประเภทการใช้งานด้วยกันสองประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทแรกก็คือรองเท้าใส่เพื่อทำงานและก็ใส่ลำลอง
ค่ะ
กับอีกประเภทหนึ่งรองเท้าใส่เพื่อออกกำลังกายนะครับสำหรับรองเท้าผู้ชายและเด็กผู้ชายเนี่ยเนื่องจากคนสมัยนี้นะครับ คนสมัยนี้เนี่ยเด็กผู้ชายเนี่ยจะโตเร็ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กผู้ชายเมื่อเทียบกับรองเท้าผู้ชายด้วยกันแล้วเนี่ยไซส์จะสามารถไปด้วยกันได้นะฮะแล้วก็รองเท้าเนี่ยการซื้อรองเท้าใส่ก็จะสามารถซื้อไปด้วยกันได้นะครับ มีหลากหลายรูปแบบด้วยกัน โดยแต่ละแบบเนี่ยแต่ละประเภทก็แยกตามประเภทการใช้งานนะครับ
ค่ะ
เช่นรองเท้าวิ่งก็จะเป็นสมัยนี้ถ้าจะวิ่งก็ต้องซื้อรองเท้าวิ่ง จะเล่นกีฬาแบดมินตันก็ต้องซื้อรองเท้าแบดมินตัน รองเท้าปีนเขา จะปีนเขาก็ต้องซื้อรองเท้าปีนเขานะเป็นต้นนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับรองเท้าผู้ชายนะครับ ผมขอ พาท่านผู้ชมมารู้จักรองเท้าผู้ชายด้วยกันทั้งหมด สิบ ประเภทด้วยกันนะครับ สิบ ประเภทที่เห็นนี่นะครับผมแยกเป็นนะครับประเภทที่หนึ่งเลยนะครับ ประเภทหนึ่งก็คือรองเท้า boat shoe นะครับรองเท้า boat shoe รองเท้า boat shoe เนี่ยนะครับ จุดเด่นของรองเท้า boat shoe เป็นลายฉลุเพราะฉะนั้นถ้าดูจากถ้าดูจาก ภาพแล้วนะฮะ นอกจากเอาหนังมาทำแล้วเนี่ย จะต้องใช้วัสดุที่ นะครับมีคม เจาะไปที่ลายหนัง
ค่ะดูแล้วคลาสสิกมากเลยนะคะ
ดูแลคลาสสิกครับนะจะเจาะให้เป็นดูลายฉลุนะรองเท้าประเภทนี้จะเป็นรองเท้าที่มีความคลาสสิกสูง
ค่ะค่ะ
เป็นรองเท้าที่มาจากสกอตแลนด์นะครับประเทศสกอตแลนด์เนี่ยเป็นคนที่เป็นประเทศที่ได้เริ่มต้นผลิตรองเท้าประเภทนี้ขึ้นมานะครับ ไว้ใส่ในชนบทนะครับ boat shoe เนี่ย คือรองเท้าที่เป็น ราชาของรองเท้าอย่างแท้จริงนะครับอันนี้เรียกรองเท้า boat shoe หนังที่นิยมใช้สำหรับ boat shoe เนี่ยจะเป็นหนังสีดำนะครับ ถัดไปก็จะเป็น เป็นสี dark navy
ค่ะ
แล้วก็เป็นสี dark brown ซึ่งสิ่งสีทั้งสามสีเนี่ยจะเป็นรองเท้าที่สามารถ เอาไปใส่เป็นรองเท้าทำงานได้
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยสักนิดนะคะเราจะเป็นลายฉลุเป็นรูๆเนี่ยนะคะ แล้วไปใส่ในชนบทที่ลายฉลุเป็นรูๆเนี่ยวัตถุประสงค์เขาเขาเพื่ออะไรได้เพื่อเพื่อการระบายน้ำระบายอากาศเลยใช่ไหมคะ
เพื่อระบายอากาศครับ
ค่ะแต่มาดูกลายเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะถ้าท่านผู้ชมเห็นจากจากภาพในจอนะคะ
ระบาย คือปัจจุบัน
รองเท้าจะสวยมากเลย
ปัจจุบันรองเท้าประเภทนี้ถูกนิยมเอามาใส่ มากพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ประเภทที่สองนะครับรองเท้าประเภทที่สองก็เป็นรองเท้าที่ เรียกว่า toe cap นะครับ toe cap shoe ลักษณะรองเท้าที่เป็น toe cap shoe เนี่ยนะครับ มันจะมีในส่วนที่หัว หัวเท้านี่ครับจะมีหนังชิ้นหนึ่งที่ปะอยู่ด้านหน้านะครับปะอยู่ด้านหน้าอันนี้ toe cap เนี่ย ที่ปะเนี่ย จะเป็นต้องเป็นหนังที่ดีที่สวยงามแทบไม่มีตำหนิเลยนะครับเป็นรองเท้าตระกูลออกฟอร์ดนะครับส่วนจุดเด่นของ toe cap เนี่ย จะเห็นว่า มีมีการเย็บนะครับเย็บพาดที่หัวนะครับอันนี้เป็นเย็บพาดอยู่คาดตั้งแต่ด้านในจนมาด้านนอกนะครับ เป็นรองเท้าที่เหมาะสมกับการลงทุนซื้อนะครับสามารถ ใส่ได้ทั้งกางเกงยีนนะครับสูทนะครับหรือเป็นสแล็กนะฮะ รองเท้าเพศนี้ที่นิยมที่นิยมมากๆก็จะเป็นรองเท้าที่ทำด้วยหนังสีออกเนื้อเนื้อ สี dark brown สีครีมนะครับตามตามภาพเลยนะครับ
อ๋อโทนโทนโทนน้ำตาลนะคะ
โทนน้ำตาลนะครับ
ค่ะค่ะ
ถัดไปประเภทที่สามนะครับ รองเท้า monk shoe นะครับ
มังที่แปลว่าพระนะคะ <laughs> ค่ะค่ะ
monk ที่แปลว่าพระนะครับ อันนี้ monk shoe
ค่ะ
ลักษณะเด่นของรองเท้า monk shoe เนี่ยก็คือเป็นรองเท้า อันนี้ไม่มี ไม่มีเชือกนะครับ แต่จะมีมีสายรัดสองเส้น อันนี้เรียก monk shoe นะมีสายรัดสองเส้น เป็นรองเท้าที่ไร้เชือกและเหมาะใส่ทั้งสูทและกับผ้ายีน วัสดุที่ใช้นี่ก็เช่นกันนะครับ จะเป็นหนัง
ค่ะ
suede หนัง suede ที่เป็นหนังด้านใน หนังเนี่ยธรรมชาติของหนังก็คือมีหนังผิว
ค่ะ
หนังผิว จากชั้นของหนังผิวจะเป็นชั้นใน อันนี้หนัง suede เป็นหนังชั้นใน ใส่เพื่ออะไรเพื่อเบาบางนะฮะและรองเท้าดูไม่หนักนะ
ค่ะ
วัสดุหนังที่ใช้เป็นหนังกลับ หรืออาจจะเป็นหนังธรรมธรรมดานะครับ อันนี้ monk shoe นะครับ
และสีต้องต้องเป็นสีน้ำตาลอย่างในที่ในสไลด์ที่เราโชว์ไหมคะ
คือเดี๋ยวนี้มันมีการการเอารองเท้าประเภทนี้มาใส่ทำงาน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เริ่มจะมีหนังสีดำสีน้ำเงินเข้ม
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นรองเท้าประเภทนี้แต่ว่า original เลยจะออกเป็นสีน้ำตาล dark brown นะฮะ
ค่ะค่ะ
แต่เนื่องจากตอนนี้มีการเอามาใส่ทำงานด้วยก็เลยเริ่มมีสีดำเป็น suede สีดำ
ค่ะ
suede สีน้ำเงินนะฮะ
ก็สวมง่ายนะคะท่านผู้ชมค่ะไม่ไม่ต้องผูกเชือกรองเท้านะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ถัดไปนะครับ เป็นรองเท้า penny loafer นะฮะอันนี้เป็นรองเท้าที่แปลกในยุโรปเนี่ยนะครับในยุโรปเนี่ยคือรองเท้าที่สวมที่ไม่มีเชือกเหมือนกันนะ
ค่ะ
ถามว่าทำไมใช้ชื่อ penny loafer ในยุโรปเนี่ยเด็กยุโรปโตขึ้นมาเนี่ยมักจะเอารองเท้า เอาเหรียญใส่ไปที่ช่องรองเท้านะ
ช่องที่คาดด้านหน้าใช่ไหมคะ
ด้านหน้าครับ
ค่ะค่ะ
เวลาจะไปไหนก็ตามเนี่ยจะหยิบเหรียญออกมาหยอดนะฮะใช้โทรศัพท์ใช้อะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือประโยชน์ของมันจุดเด่นของรองเท้าประเภทนี้นะง่ายต่อการสวมใส่ คือใส่ง่ายถอดง่ายเพราะเนื่องจากระยะระยะข้อเนี่ยมันมันเตี้ยนะครับความสูงความสูงขอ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 ง
แล้วก็ไม่ต้องผูกเชือกนะคะ
ไม่ต้องผูกเชือกครับ
พี่ชลีค่ะเคยเคยเห็นผู้ชายนะคะใส่รองเท้าสไตล์เนี้ยค่ะ Penny shoes เนี่ยค่ะแต่ไม่ใส่ไม่ใส่ถุงเท้าแล้วแล้วก็นุ่งกางเกงขึ้นมาเต๋อๆเดี๋ยวนี้นิยมแบบนี้ค่ะ
อ่าใช่ครับก็สาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะ
ค่ะ
รองเท้าพวกนี้เดิมมาจากพัฒนามาจากอย่างที่ว่าคือไม่ต้องมีรองเท้าไม่มีต้องมีถุงเท้านะฮะ
ไม่มีถุงเท้าอ๋อค่ะ
นะครับ
แต่ที่เราผ่านมาทั้งหมดเอ่อรองเท้าก่อนหน้านั้นเราต้องใส่ถุงเท้าใช่ไหมคะ
ต้องใส่ถุงเท้าใช่ครับ
ค่ะเราจะได้รู้วิธีใส่นะคะว่าเมื่อไหร่ควรจะใส่ถุงเท้ากับรองเท้าประเภทไหนอย่างไรเชิญพี่ชลีต่อเลยค่ะ
นะครับ <laughs> ใช่ครับ
ค่ะ
ถัดไปนะครับก็เป็นรองเท้าประเภท Tassel Loafer นะครับเมื่อเทียบกับรองเท้ารุ่น Penny Loafer แล้วจะเห็นว่ารองเท้าประเภทนี้เนี่ยจะมีพู่โดยที่พู่เนี่ยจะผูกไว้ส่วนที่แว้มด้านหน้านะครับร้อยมาและลักษณะรูปทรงของรองเท้าจะเหมือนกับรองเท้าประเภท Penny Loafer นะฮะ วัสดุที่ใช้กับรองเท้าประเภทนี้นะครับ จะนิยมใช้เป็นพวกหนังสุเอตเบาๆนะฮะนะ จุดเด่นของ รองเท้าเนี่ย จะมีพู่ห้อยอยู่ และจะเป็น character ของรองเท้าชนิดนี้เลยนะฮะ
ดูอ่อนหวานนะคะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> ค่ะ
ดูอ่อนหวานอ่อนช้อยนะครับนะครับ
ค่ะ
เป็นรองเท้าที่นำมาใส่แบบ casual นะฮะโดยเฉพาะยิ่ง ทั้งคู่เนี่ยจะทำด้วยหนังกลับ แต่เมื่อกี้กลับกันนะ กลับไปย้อนไป รายการที่สี่นะ penny loafer นี่จะทำด้วยหนังแท้หนังผิว
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นรองเท้าประเภท tassel loafer เนี่ยจะเป็นรองเท้าหนังชั้นในใส่ให้เบาบางนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วแล้วรุ่นเนี้ยค่ะเราต้องใส่ถุงเท้าให้เห็นต้องใส่ถุงเท้าไหมคะหรือไม่ใส่ถุงเท้ามันจะเท่กว่า
จริงๆมันมีถ้าเด็กเด็กสมัยนี้
<laughs> ค่ะ ค่ะ
สำหรับรองเท้ารุ่นนี้เนื่องจากมันเป็นหนังที่ เบาบางและบรีดลมได้ดีเนี่ย
ค่ะ
เด็กรุ่นหลังเนี่ย เด็กวัยรุ่นนะรุ่นหลังเนี่ยมักจะใส่แบบ casual คือไม่นิยมใส่ถุงเท้า
ถุงเท้า
แต่ขณะเดียวกันถ้าผู้ชายที่มีอายุ ก็จะมักจะใส่ใส่ไปทำงานด้วยไอ้การใส่ไปทำงานก็ต้องมีถุงเท้าครับ
ค่ะ
นะครับ รองเท้าประเภทที่หกนะครับเป็น boat shoe สำหรับ boat shoe เนี่ยนะ เป็นรองเท้าที่ผลิตขึ้นมานะครับเพื่อ ใส่บนเรือ ใส่บนเรือ ทรงของมันจะถูกออกแบบเพื่อให้ยึดติดกับพื้นเรือนะครับเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวการเดินบนพื้นเรือเนี่ย พื้นเนี่ยมีส่วนสำคัญมากนะครับ หนังก็จะถูกเคลือบ ให้กันน้ำได้นะครับ นอกจากพื้นที่ต้องพิเศษแล้ว
ค่ะ
ส่วนหนังเนี่ยก็ต้องสามารถ กันน้ำกันอะไรได้นะครับเพื่อกันความชื้น แต่พอมายุคหลังแล้วมีการใส่ เป็นแบบแค่ช่วงอันนี้ชัดเจนเลยครับคือจะไม่ใส่ถุงเท้านะครับจะไม่ใส่ถุงเท้าโดยส่วนมากแล้ว boat shoe เนี่ยจะไม่ใส่ถุงเท้าเลย
ค่ะ
นะครับ boat shoe เนี่ยเมื่อประมาณสักสามปีสี่ปีที่แล้วเนี่ย เมืองไทยเรานิยมมาก นะเด็กวัยรุ่นเด็กผู้หรือผู้ใหญ่ที่อายุมากก็ตามมักจะเอารองเท้า boat shoe มาใส่เล่น เดินเล่น
ด้วยเพราะความเกาะพื้นใช่ไหมคะ
ความเกาะพื้นนะครับเดินไปแล้วเดินเดินแล้วเกาะพื้น
ค่ะค่ะ
boat shoe ที่นิยมนะครับก็มีอยู่สามสีเดียวกันนะสีดำ
ค่ะ
สีดำนี่ basic เลยครับสีดำนี่จะเป็นหนังที่สามารถใส่ทำงานได้ สี dark navy นะครับก็ ก็ยังสามารถใส่ทำงานได้ส่วนสี dark brown นี่ก็ไว้ใส่ลำลอง
ค่ะ
นะครับถัดไป รองเท้าประเภทที่เจ็ดนะครับประเภทที่เจ็ดคือ diving shoe นะครับ ชื่อว่า diving shoe มันก็บอกอยู่แล้วเป็นรองเท้าที่ขับรถ ขณะที่ขับรถเนี่ย ก็จะต้องใส่รองเท้าประเภทนี้เนื่องจากพื้นที่ทำจาก เอามาใส่ในรองเท้าประเภทนี้
ค่ะ
สามารถเกาะยึดเวลา เหยียบคันเร่งได้นะเกาะยึดได้ดีนะครับ อันนี้ สีหนังนิยมเป็นสีน้ำตาล ไม่ไม่ไม่นิยมเป็นสีดำแต่จะสีน้ำตาลหรือสี navy นะอาจจะเป็นสีที่ light เบาเบาขึ้นหน่อยไม่ไม่เข้มมาก
เหมือนเหมือนกับของทอดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
นะเราจะดู
หลากสีมาก
ดูดูลักษณะพื้นกับหุ่นนะฮะจะเห็นว่าพื้นจะไม่แฟลตจะไม่เรียบเหมือนรองเท้ารุ่นอื่นพื้นจะเหมือนกับเวลาเราเหยียบคันเร่งเนี่ย
อืม
พื้นมันก็ต้องโค้งขึ้น
อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมมันงอน
หัวจะกระดก
งอนข้างหน้าค่ะค่ะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นธรรมชาติของรองเท้าประเภทนี้แล้วรองเท้าแต่ละประเภทเนี่ยลักษณะหุ่นก็จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้หุ่นลักษณะจะโค้งขึ้นเลยมันพื้นที่ติดมาทรงรองเท้าก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เพราะเวลาเราเหยียบคันเร่งเนี่ยหรือเหยียบเหยียบเหยียบเบรกในรถเนี่ยมันจะต้องโค้งนะครับ
นึกถึงภาพออกค่ะ
ครับถัดไปรองเท้าประเภทที่แปดนะครับ slipper slipper เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นรองเท้าที่ original เลยเป็นรองเท้าที่ใส่อยู่ในเดินเล่นอยู่ในบ้าน
ค่ะ
แต่เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยรองเท้า slipper มันถูกพัฒนาไปเยอะ เริ่มพัฒนามาจนกระทั่งมาเป็นรองเท้า slipper ใส่ทำงาน รองเท้า slipper ใส่แบบเเดินในบ้าน เดินหน้าหนาว เวลาหนาวหนาวเนี่ยก็จะเป็นวัสดุใช้เป็นผ้าสักหลาดผ้าผ้าขนหนูเนี่ยทำให้รู้สึกว่าทำให้รู้สึกว่ามันมัน
ค่ะ
soft นะฮะ แล้วก็มันมันมันอบอุ่นนะนี่เรียกรองเท้า slipper จุดเด่นของรองเท้า slipper เนี่ยเป็นรองเท้าที่ใส่สบาย สวมใส่สบายนะครับ
เพราะวัสดุเขาใช่ไหมคะที่ที่ที่พี่ชรีบอกอะ
วัสดุอันนี้จะเป็นเป็นผ้าซะส่วนใหญ่
ค่ะ
เป็นพวก textile ส่วนใหญ่ แล้วก็ข้างในนะครับ ถ้าเป็นรองเท้าดีๆเนี่ยข้างในวัสดุวัสดุจะซับไดหนังหนังข้างในเนี่ยจะซับซับด้วยหนังหมู
อ๋อค่ะ
แต่ขณะเดียวกันถ้าราคามันถูกลงนะฮะก็จะถูกซับไดด้วยผ้า soft ๆนะฮะ
อันเนี้ยนะคะใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะคะ
ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยครับก็ขึ้นอยู่กับยูนิเซ็กเลยนะครับ
ค่ะเป็นยูนิเซ็กเลย ค่ะ ค่ะ
รองเท้าประเภทที่เก้านะครับ Desert Boot นะครับจะเห็นว่ามันกึ่งรองเท้าหุ้มข้อนะครับพวก mini cut นะครับผลิตออกมาครั้งแรกเพื่อให้ทหารไปรบในตะวันออกกลาง
อืม
คือสมัยก่อนเป็นมีสงคราม เพราะนั้นวัสดุที่ใช้เนี่ยจะเป็นหนังที่จะคล้ายๆหนัง suede นะครับ แต่ว่าเนื่องจากไฟเบอร์ของมันเนี่ยจะอยู่จะแข็งแรงกว่าหนัง suede ทั่วๆไปนะก็เลยเอามาใช้เป็นรองเท้าออกรบนะครับ พื้นรองเท้า อันนี้จะเป็นพื้นยางพาราร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ใส
จะนุ่มใช่ไหมคะเวลาเหยียบพื้นยางค่ะ
นุ่ม นุ่ม เนื่องจากเวลาออกสนามเนี่ย เวลาเดินเนี่ยจะรู้สึกว่ามัน soft
ถ้าพี่ชลีค่ะคือตะวันออกกลางเนี่ยเป็นทะเลทรายแล้วเราออกเราดีไซน์พื้นเนี่ยเพื่อให้เหมาะกับทะเล
เพื่อให้มันเหมาะกับทะเลทราย
อืมค่ะค่ะ
เพื่อให้ให้มันมันเดินเดินแล้วไม่รู้สึกว่า คือถ้าพื้นแข็งเนี่ยรองเท้าถ้าพื้นแข็งเนี่ยเวลาเดินแล้วมันจะรู้สึกจะรำคาญเท้า
อ๋อค่ะค่ะ
เท้าจะมีปัญหา แต่เนื่องจากยางธรรมชาติเนี่ย มันจะไปตามพื้นผิวของ ถนนนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น จุดเด่นของรองเท้าประเภทนี้เนี่ยลักษณะความ ดิบความดุดันนะครับก็คือเอาไว้สำหรับรบจริงๆเลย ความเป็นบุรุษเพศบวกกับการแต่งตัวแบบพวก work นะพวกทำงานมักจะใส่รองเท้าประเภทนี้นะครับ
ดูดิบๆเป็นผู้ชายดีนะคะคุณช้าง <chuckles> ค่ะ
ดูดิผู้ชาย หนังประเภทนี้ส่วนมากเลยนะครับจะเป็นหนังสีสีเนื้ออ่อนๆอย่างเงี้ย นะฮะบางครั้งก็จะมีเป็นสี dark brown บ้างแต่ที่นิยมถ้ารองเท้าประเภทที่นิยม จะเป็นสีสีสีแทนหรือสีเบจนี่นะ
ค่ะ
แล้วก็พื้นก็จะเป็นสีธรรมชาติมันจะไปด้วยกันนะครับถัดไปรองเท้า
ค่ะ
Chelsea boot นะครับอันนี้ ข้อจะสูงขึ้น Chelsea boot เนี่ยข้อจะสูงขึ้นนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะ น่าจะพัฒนามาจากเชลซี นะครับ เป็นรองเท้าบูทหุ้มข้อจุดประสงค์ไว้สำหรับขี่ม้าโดยตรง คือฝรั่งเนี่ย เขาจะมีรองเท้าตามประเภทกีฬา
ค่ะ
การแข่งขันขี่ม้าเนี่ย รองเท้าประเภทนี้จะเหมาะ มันจะรัดข้อนะสมมติเป็นเท้าจะรัดข้อทั้งหมด นะฮะเวลาเวลาม้ากระโดดหรือม้าวิ่งเนี่ย เขาจะไปตามเพราะฉะนั้นวัสดุที่ใช้นี่ก็ มักจะนิยมเป็นเป็น suede นะครับเป็น suede ที่สามารถจะยืดหยุ่นตามตามลักษณะของเท้าลักษณะเด่นของมันเป็นรองเท้าบูทประเภทสวมใส่ไม่มีเชือกนะฮะ รองเท้าประเภทนี้นำไปใช้ได้ในหลายๆโอกาส ทั้งการแต่ง แบบทางการ และก็แบ่งแบบลำลองนะฮะ ใส่ผ้า ยีนใส่เสื้อผ้านะใส่กางเกงยีนใส่อะไรเนี่ยเหมาะสมมากนะรองเท้ารองเท้า Chelsea boot นะครับนี่เป็นรองเท้าที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นรองเท้าสำหรับผู้ชายเป็นรองเท้า
แล้วทีนี้
casual ใส่ลำลองสิบประเภทเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ
แล้วผู้ชายก็ชอบเล่นกีฬาด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลงมาดูรองเท้ากีฬากันบ้างนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
กลับมาดูรองเท้ากีฬานะครับผมแบ่งคร่าวๆเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มด้วยกัน คือการออกกำลังกายเนี่ย นะ เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะนั้นรองเท้าที่สำหรับออกกำลังกายนี่จะเป็นเรื่องที่สำคัญมาก กลุ่มแรกก็เป็นรองเท้าวิ่งรองเท้าเดินนะครับรองเท้าวิ่งรองเท้าเดินเนี่ย ในส่วนวัสดุที่จะจะเหมาะกับวิ่งเนี่ย
ค่ะ
ส่วนที่เป็นผ้านะครับ หรือหนังหน้าเนี่ยจะต้องเบาบาง นะครับเบาบางแล้วก็ สามารถ ยืดหยุ่นได้นะครับยืดหยุ่นได้ รองเท้าวิ่งเนี่ยจะต้องช่วยรับ และกระจายแรงกระแทกบริเวณส้นเท้าอย่างดีนะครับขณะที่เราวิ่งไปเนี่ย ถ้าเราเจอวัสดุที่แข็งเกินไปพื้นแข็งเกินไปเนี่ย ก็จะทำให้เท้าเนี่ยมีปัญหาอันนี้อันนี้เป็นรองเท้าวิ่งรองเท้าเดินนะครับ กลุ่มที่สองจะเป็นรองเท้าพวกคอร์ตก็คือพวก indoor ทั้งหลาย รองเท้า indoor เนี่ย รองเท้าที่จะใช้ต้องช่วยรับ กระจายแรง และต้องกระชับบริเวณฝ่าเท้า indoor นี้ก็มีตั้งแต่แบดมินตัน เทนนิสนะครับ แล้วก็เป็นพวกฟุตซอลในร่ม
ค่ะ
ที่ที่ที่อยู่ในในในสนามนะครับ กับกลุ่มที่สามเลยเป็นรองเท้าประเภทสนาม outdoor
ค่ะ
outdoor รองเท้าประเภทนี้นะครับ ต้องรองรับความเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว พร้อมกับแรงกระแทก เพราะฉะนั้นรองเท้าประเภทนี้นะ พวก outdoor ทั้งหมดตั้งแต่จะต้องมีอย่างเช่นกอล์ฟเนี่ยถือเป็น outdoor แหละ
ค่ะ
อะไรที่นอกสนามเล่นนอกสนามทั้งหมด
ฟุตบอล
ฟุตบอลใช่ครับนะครับผมขออนุญาตกลับมาเป็นรายละเอียดนิดนึงว่า
ค่ะ ค่ะ
รองเท้ากีฬาเนี่ยมันยังแยกออกเป็นอีกหลายประเภทเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่หนึ่งรองเท้าเดินนะครับ walking shoe สองรองเท้าวิ่งนะครับ running shoe สามรองเท้ากอล์ฟสี่รองเท้าแอโรบิกห้ารองเท้าปีนเขา
ค่ะ
หกรองเท้าเดินหิมะเจ็ดรองเท้าแบดมินตันแปดรองเท้าเทนนิสเก้ารองเท้าฟุตซอลสิบรองเท้าบาสเกตบอลสิบเอ็ดรองเท้าเต้นรำนะเป็นต้นนะเพราะนั้นฝรั่งเนี่ยการเล่นกีฬาการออกกำลังกายหรือการใช้รองเท้าเขาจะใช้ตามประเภท
ค่ะ คือสถานการณ์ไหนนะคะ เหตุการณ์ไหนก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าตามสถานการณ์และเหตุการณ์เหล่านั้น ทีนี้เวลาเราจำกัดมากเลยค่ะ เอ่อ เราคุยเรื่องรองเท้าผู้ชายมาเยอะเลย เดี๋ยวเราอีกอันหนึ่งที่เราอยากจะโฟกัสไปคือรองเท้าเด็กอะค่ะ พี่ชารีลองเล่าเรื่องรองเท้าเด็กให้เราให้เราฟังสักนิดได้ไหมคะ เพราะว่าเราเวลาเราจำกัดแล้ว เดี๋ยวท่านผู้ชมเลยไม่ได้ฟังเรื่องรองเท้าเด็ก
ผมเอาเด็กเด็กตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยแล้วกันนะฮะพอดีเวลาเรามีเหลือน้อยมาก
ค่ะค่ะ ค่ะ
รองเท้าเด็กเนี่ยเด็กเด็กเราเกิดมาเนี่ยเห็นว่าธรรมชาติของเท้าเนี่ยโดยปกติแล้วจะเหมือนเหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือเท้าเด็กเนี่ยจะออกมาอยู่ในรูปลักษณะอย่างนี้นะฮะในยุโรปเนี่ยพอเกิดมาเขาจะเริ่มใส่ละเริ่มใส่รองเท้าเบบี้ชู
ค่ะ
นะหุ้มเพื่อไม่ให้เท้าเนี่ยมันกระจายแบนเด็กเริ่มหัดเดินก็หุ้มเท้า
ให้รูปเท้าสวยด้วย
ให้รูปเท้าสวย
ใช่ค่ะ
และธรรมชาติของเท้าก็สวยด้วย
ค่ะ
ขณะเดียวกันถ้าเมื่อเทียบกับรองเท้าเบบี้ชูหรือว่าเทียบกับเท้าธรรมชาติของของคนทางแถบเอเชียเราไม่เคยสนใจการดูแลรองเท้าว่าจะดูแลเท้าเราให้เป็นรูปร่างที่สวยงามอย่างไรนะฮะปรากฏว่าเราเราปล่อยไปตามธรรมชาติเด็กพอเดินก็เดินไปเพราะฉะนั้นธรรมชาติของของการที่เราไม่ได้หุ้มเนี่ยเท้ามันจะเริ่มห่างขึ้นห่างขึ้น
ค่ะ
อันนี้หมายถึงว่าพอเริ่มตั้งแต่เด็กเกิดมาเนี่ยพอเริ่มโตขึ้นมาไปกรุ๊ปกรุ๊ปโตขึ้นมาเนี่ย เท้ามันก็จะยิ่งห่างขึ้นห่างขึ้นนะนิ้วมันจะเริ่มห่างขึ้น แต่ของเขาเนี่ยทางยุโรปทางอเมริกาเนี่ยเขาจะหุ้มไว้อยู่จนกระทั่ง
ให้รูปเท้าสวยใช่ไหม
ให้รูปเท้าสวย
ค่ะ
และส่วนมากเลย อุ้งเท้าเนี่ยเดี๋ยวผมมีโอกาสที่จะพูดในประเด็น ในคลิปต่อๆไปนะ
ค่ะค่ะ
ลักษณะของอุ้งเท้าที่เปลี่ยนไป ลักษณะเท้าที่เปลี่ยนไปจะมีผลกับการเลือกรองเท้าและมีผลกับการ การต้องระวังในเรื่อง การบาดเจ็บอย่างไร
เพราะฉะนั้นพี่ชลีหมายถึงว่าเราต้องมีอะไรล่ะคะต้องต้องให้ความระมัดระวังในเรื่องของรองเท้าเด็ก
ใช่ครับ
ค่ะเพราะว่ามันจะมีผลต่ออุ้งเท้าใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะและลักษณะของเท้าการเดินของเด็กเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะเขาต้องโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะแล้วแล้วยังมีประเด็นอะไรอีกไหมคะที่เราต้องระวังในเรื่องรองเท้าเด็กอะค่ะ
รองเท้าเด็กที่ประเด็นที่ต้องระวังก็คือหนึ่ง
ค่ะ
เวลาเด็กออกกำลังกายเนี่ยสิ่งที่จะต้องระวังก็คือว่า
ค่ะ
เราต้องพยายามจัดรูปเท้าแล้วอย่าให้มีอุบัติเหตุเรื่องเท้าเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีอุบัติเหตุเรื่องเท้าเนี่ย เด็กเนี่ยก็สามารถจะเลือกเลือกเอ่อ รองเท้าที่ปกติได้แล้วก็ สามารถจะ หารองเท้าใส่ที่ทำให้สุขภาพดี ไม่มีปัญหาในเรื่องของของของการบาดเจ็บนะครับนะครับ
ค่ะ
ผมมีอีกเรื่องหนึ่งที่ที่อยากจะฝากบอกท่านผู้ชมนะครับว่าตารางเปรียบเทียบไซส์
ค่ะ ค่ะ
นะครับตารางเปรียบเทียบไซส์รองเท้าเดี๋ยวหลายท่านผู้ชมหลายท่านเอ๊ะทำไม
เวลาซื้ออเมริกาไซส์หนึ่งอังกฤษไซส์หนึ่งญี่ปุ่นไซส์หนึ่งนะคะค่ะค่ะ
ฮะ ใช่ครับ ครับ เราเนี่ยมาตรฐานของการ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 วัดเท้านะเขาจะวัดจาก นี่สมมตินี่เป็นรูปเท้านะครับ มันจะมี insole length นะครับ insole length ความยาวของเท้าเนี่ยนะ ซึ่งซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นตัวความยาวของ insole length เนี่ยจะเป็นการแบ่ง
ค่ะ
แบ่งขนาดเบอร์ตาม gender ตามตามตาม
อ๋อความยาวจะเป็นเบอร์
ความยาวจะบอกจะบอกเบอร์นะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผมมีตารางนะครับผมมีตารางเปรียบเทียบให้นะครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมคงจะเห็นจากสไลด์ที่เราจะโชว์นะคะ
จาก นะครับสไลด์ที่โชว์เนี่ยจะเห็นว่า
ค่ะ
เบอร์ถ้ากรณีเป็นเบอร์ ยู เค สาม นะครับ ยู เค สาม เนี่ย insole length จะต้องยาวเท่าไหร่นะครับจะมีบอกไว้เลย ยี่สิบสองจุดแปด นะฮะเซนติเมตรนะครับ
ค่ะ
นะถ้าเป็นเบอร์ ช่องที่สองนะครับถ้า ยู เค สามครึ่งเนี่ย insole length จะเป็น ยี่สิบสามจุดหนึ่ง นะครับอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น การแบ่งเบอร์เนี่ยจะแบ่งตามตามความยาวนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะเนื่องจากเวลาเราจำกัดนะคะเราหมดเวลาแล้วแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ที่วันนี้เราคุยกันเนี่ยสิ่งที่เราได้นะคะรองเท้าผู้ชายเนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมเห็นได้ว่ามันมีอยู่หลายประเภทแบ่งออกเป็นสิบประเภทด้วยกันแล้วก็
สิบประเภทครับ
รองเท้ากีฬาด้วยเนี่ย จะเห็นได้ว่ารองเท้าผู้ชายเนี่ยนะคะเขาเขาใส่รองเท้ากันตามสภาวะการหรือเหตุการณ์หรือว่าหรืออะไรล่ะคะ วัตถุประสงค์ถ้าวัตถุประสงค์อย่าง Shoe boat shoe ใช่ไหมคะเราก็เพื่อเพื่อการใช้บนเรือนะคะถ้าเป็น driving shoes ก็คือใช้ การในการขับรถเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่รองเท้าผู้ชายขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ ของของสิ่งที่เราจะทำใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้ว
อ่ะสรุปค่ะค่ะ
ถ้าให้ถูกสุขลักษณะนะครับ
ค่ะ
การจะเลือกรองเท้าใส่เนี่ยจะต้องตามวัตถุประสงค์
ค่ะ
ของการที่เราจะเอาไปทำอะไรเช่นขับรถก็ต้องรองเท้าประเภทหนึ่งจะไปวิ่งก็ต้องเป็นรองเท้าประเภทหนึ่งใส่ทำงานก็ประเภทหนึ่งแคชวลก็ประเภทหนึ่ง ใส่ขี่ม้าก็ต้องประเภทหนึ่งจริงๆแล้ว ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยนะฝรั่งเนี่ยเนื่องจากเขาพัฒนารองเท้าพวกนี้มาเนี่ยเห็นว่าแม้แต่ชื่อรองเท้าเนี่ยก็ยังมีชื่อของเมืองที่พัฒนามาเพราะฉะนั้นการการที่จะใส่รองเท้าอะไรเนี่ยก็ตาม ที่ถูกที่สุดควรจะตามวัตถุประสงค์
ค่ะเพราะฉะนั้นผู้ชายทุกท่านนะคะบางท่านอาจจะต้องมีรองเท้าเยอะนะคะเพราะว่าเราจะใส่กันตามวัตถุประสงค์นะคะเป็นหลัก แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเมื่อกี้พี่ชาลีพูดถึงรองเท้าเด็ก
ครับ
ซึ่งซึ่งมีความสำคัญอย่างมากนะคะท่านผู้ชมจะละเลยไม่ได้เลยเพราะว่า เอ่อมันจะทำให้รูปเท้าของเด็กเนี่ยนะคะสวยงามต่อไปในอนาคตแล้วก็มีความแข็งแรงเพื่อที่จะรองรับเพราะฉะนั้นเรื่องของสุขอนามัยเรื่องของรองเท้าสำหรับเด็กเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะคะ
ครับ
วันนี้เราก็ได้คุยกันทั้งเรื่องรองเท้าผู้ชายและรองเท้าเด็กนะคะท่านผู้ชมคงได้เกร็ดความรู้จากเราไปพอสมควรทีเดียวค่ะขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ชัย